สวัสดีครับทุกคน เตรียมพบกับความพีคขั้นสุดในภาค Elbaf เมื่อศัตรูคนใหม่ปรากฏตัว พร้อมพลังที่สยบแม้กระทั่งจักรพรรดิ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปลุยกันเลยครับ และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ ในที่สุด เรื่องราวการผจญภัยอันยาวนานของ One Piece ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดยังภาคเอลบัฟ ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของบทสรุปสุดท้าย หรือ Final Saga ที่อาจารย์โอดะได้ปูทางมาอย่างยาวนาน แฟนๆ ทั่วโลกต่างจับตามองกันอย่างไม่กระพริบตา เพราะนี่คือช่วงเวลาที่การต่อสู้ที่ดุเดือดและน่าตื่นเต้นที่สุดกำลังจะระเบิดขึ้น เนื้อหาในส่วนนี้จะเข้มข้นยิ่งกว่าที่เคยมีมา เมื่อกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางต้องก้าวเข้าสู่ดินแดนแห่งคนยักษ์ ดินแดนที่เต็มไปด้วยตำนานและความแข็งแกร่ง เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่เชื่อมโยงความลับของโลกเอาไว้ การมาถึงของลูฟี่ในครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การผจญภัยธรรมดา แต่เป็นสัญญาณเตือนว่า สงครามครั้งสุดท้ายกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ความตึงเครียดในภาคเอลบัฟนี้ไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องราวของคนยักษ์เท่านั้น แต่มันคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ลูฟี่และพรรคพวกกลุ่มหมวกฟาง
จะต้องเผชิญหน้ากับอำนาจมืดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกวันพีซเป็นครั้งแรก
นั่นคือขุมกำลังของท่านอิมและรัฐบาลโลกโดยตรง การเผชิญหน้ากันในครั้งนี้ทำให้เรื่องราวของอาจารย์โอดะทวีความน่าติดตามขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว เป็นเฟสของการเดินเรื่องที่เต็มไปด้วยความระทึกขวัญและอันตรายที่คาดเดาไม่ได้ ศัตรูที่พวกเขาต้องเจอ ไม่ใช่แค่โจรสลัดคู่แข่งอีกต่อไป แต่เป็นพวกที่กุมอำนาจสูงสุดของโลกใบนี้ ซึ่งแน่นอนว่าการต่อสู้เพื่ออิสรภาพของลูฟี่ในครั้งนี้ จะต้องแลกมาด้วยความยากลำบากและการเดิมพันที่สูงยิ่งกว่าครั้งไหนๆ ในขณะเดียวกัน แฟนๆวันพีซต่างทราบกันดีว่า ในช่วงเวลาแห่งบทสรุปนี้ ตัวละครระดับท็อปของโลก ที่เคยซ่อนเร้นหรือเคลื่อนไหวอยู่เบื้องหลัง
ต่างก็เริ่มขยับตัวและเผยโฉมหน้าออกมาทั่วท้องทะเล
นี่คือสิ่งที่พวกเราเฝ้ารอคอยมานานหลายปี ที่จะได้เห็นศักยภาพที่แท้จริงของพวกเขา มันเป็นเรื่องธรรมดามากที่ เมื่อเข้าสู่ช่วงไคลแม็กซ์ของเรื่อง ตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุด ย่อมต้องปรากฏตัวออกมาเพื่อแสดงพลังให้โลกรับรู้ และล่าสุด อาจารย์โอดะก็ได้สร้างความฮือฮาครั้งใหญ่ ด้วยการเปิดตัวบุคคลระดับตำนานคนใหม่ ที่มีความแข็งแกร่งเหนือจินตนาการ และที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ พลังของเขานั้นได้รับการยืนยันว่าก้าวข้ามขีดจำกัดของ4จักรพรรดิลูฟี่ไปแล้วเรียบร้อย ตัวละครปริศนาที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันอย่างหนาหูในขณะนี้ เขาไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือเจ้าชายต้องสาปแห่ง Elbaf ที่มีนามว่าโลกิ การปรากฏตัวของเขาได้เปลี่ยนดุลอำนาจของเรื่องไปอย่างสิ้นเชิง จากเดิมที่เราโฟกัสไปที่เหล่าจักรพรรดิแห่งท้องทะเล แต่ตอนนี้โลกิได้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวแปรสำคัญที่ไม่อาจมองข้ามได้ ความแข็งแกร่งของเขาไม่ได้เป็นเพียงคำบอกเล่า แต่เป็นสิ่งที่สัมผัสได้จริงผ่านเนื้อเรื่องที่เปิดเผยออกมา การที่ตัวละครใหม่ถูกแนะนำออกมาในช่วงท้ายเรื่อง และถูกวางบทบาทให้เหนือกว่าพระเอกของเรา ย่อมแสดงให้เห็นว่าโลกิ
คือบอสระดับพระกาฬที่ลูฟี่จะต้องข้ามผ่านไปให้ได้
และเขาอาจจะเป็นกุญแจสำคัญของความลับใน Elbaf
เมื่อพูดถึงมาตรฐานความแข็งแกร่งสูงสุดในโลกของวันพีซ แฟนๆ ส่วนใหญ่มักจะนึกถึงตำแหน่ง4 จักรพรรดิเป็นอันดับแรก พวกเขาคือโจรสลัดผู้ทรงอิทธิพล 4 คนที่ปกครองนิวเวิลด์ดังราชา อำนาจของพวกเขานั้นยิ่งใหญ่ ถึงขนาดที่รัฐบาลโลกยังไม่กล้าเข้าไปแตะต้องหากไม่จำเป็นจริง ๆ การดำรงอยู่ของ4 จักรพรรดิเปรียบเสมือนเสาหลักที่ค้ำจุนสมดุลของโลกโจรสลัดเอาไว้ ไม่ว่าใครที่คิดจะท้าทายอำนาจนี้ มักจะมีจุดจบที่ไม่สวยงามนัก การที่ใครสักคนจะก้าวขึ้นมาอยู่ในจุดนี้ได้ ไม่ใช่แค่เรื่องของพลังต่อสู้ส่วนตัวเท่านั้น แต่ต้องมีบารมีและอิทธิพลมากพอ ที่จะทำให้ทั่วทั้งโลกยอมสยบแทบเท้าได้ ความน่ากลัวของกลุ่มจักรพรรดินั้น ไม่ได้มีเพียงแค่ตัวกัปตันที่เก่งกาจเหนือมนุษย์ แต่กองกำลังลูกเรือของพวกเขาก็ล้วนแล้วจะเป็นโจรสลัดที่มีค่าหัวสูงลิบ
และฝีมือฉกาจฉกรรจ์
ระดับที่สามารถเป็นภัยคุกคามต่อรัฐบาลโลกได้โดยตรง พลังอำนาจของจักรพรรดินั้นแผ่ขยายไปไกลกว่าแค่บนเรือของตัวเอง เพราะพวกเขามักจะมีพันธมิตร และเครือข่ายใต้อานัตจำนวนมหาศาลที่พร้อมจะเคลื่อนพลตามคำสั่ง ทำให้พวกเขากลายเป็นกองทัพที่แข็งแกร่งและยากจะต่อกรด้วย แต่ถึงกระนั้นในโลกที่กว้างใหญ่นี้ก็ยังมีข้อยกเว้น และตัวตนที่อยู่เหนือสามัญสำนึกปรากฏขึ้นมาท้าทายบัลลังก์เหล่านั้นอยู่เสมอ ดังเช่นกรณีของโลกิที่เรากำลังพูดถึง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของตำแหน่งจักรพรรดิมาหลายต่อหลายครั้ง มีผู้ที่ร่วงหล่นจากบัลลังก์และมีผู้ที่พังงาดขึ้นมาแทนที่ หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่น่าจดจำที่สุดคือ การก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งของลูฟี่ พระเอกของเรื่อง หลังจากผ่านศึกหนักในภาควาโนะ การล่มสลายของไคโดและบิ๊กมัมได้เปิดทางให้ยุคสมัยใหม่เริ่มต้นขึ้น ลูฟี่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหนึ่งในจักรพรรดิคนใหม่ เคียงคู่กับบากี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนๆ ต่างยอมรับในความสามารถ เพราะสิ่งที่ลูฟี่แสดงออกมาในศึกวาโนะนั้น พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาคู่ควรกับตำแหน่งราชาแห่งท้องทะเลนี้อย่างแท้จริง ทั้งความใจสู้และพลังที่พัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด ความสำเร็จของลูฟี่ไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วย แต่เกิดจากการฝึกฝนและการต่อสู้ที่แลกด้วยชีวิต เขาได้ปลุกพลังผลปีศาจของตัวเองจนตื่นขึ้นในร่างเกียร์ 5 เทพนิกะ และยังสามารถใช้ฮาคิขั้นสูงได้ครบทั้ง 3 รูปแบบ สิ่งเหล่านี้ทำให้ลูฟี่กลายเป็นนักสู้ที่น่าเกรงขามที่สุดคนหนึ่งในทะเล และสามารถยืนหยัดต่อกรกับเหล่าจักรพรรดิคนอื่น ๆ ได้อย่างสมศักดิ์ศรี การพัฒนาการของลูฟี่ในช่วงวาโนะถือเป็นจุดพีคที่ทำให้หลายคนคิดว่านี่อาจจะเป็นจุดสูงสุดของพลังแล้ว แต่ในความเป็นจริง โลกของวันพีซนั้นโหดร้ายและกว้างใหญ่กว่านั้นมาก ยังมีกำแพงที่สูงกว่ารอให้ลูฟี่ต้องปีนป่ายข้ามไปอีก แม้ว่าลูฟี่จะกลายเป็น4 จักรพรรดิแล้ว แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาคือตัวละครที่เก่งที่สุดในเรื่องแบบไร้คู่ต่อกร ยังมีตัวตนระดับสูงอย่างท่านอิม ที่มีพลังอำนาจเหนือกว่าจักรพรรดิทุกคน และล่าสุดโลกิเองก็ดูเหมือนจะถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มคนที่มีพลังเหนือกว่าระดับจักรพรรดิเช่นกัน การเปรียบเทียบนี้ไม่ใช่เรื่องที่เกินจริง หากเราดูจากบริบทและสิ่งที่อาจารย์โอดะนำเสนอ โลกิไม่ใช่แค่คนยักษ์ธรรมดา แต่เขามีคุณสมบัติบางอย่างที่ทำให้เขาก้าวข้ามขีดจำกัดของโจรสลัดทั่วไป และกลายเป็นภัยคุกคามระดับโลก ที่แม้แต่ลูฟี่ในร่างปัจจุบันก็อาจจะต้องรับมืออย่างยากลำบาก แน่นอนว่ามีข้อมูลในอดีตระบุว่าโลกิเคยพ่ายแพ้ให้กับผมแดง Shanks เมื่อ 6 ปีก่อน ซึ่งอาจจะทำให้บางคนมองว่าเขาไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่หากเราเปรียบเทียบโลกิกับมาตรฐานของ4จักรพรรดิโดยทั่วไปในปัจจุบัน พลังของโลกิในตอนนี้ดูเหมือนจะพัฒนาไปไกลมาก และเขามีศักยภาพที่เหนือกว่าลูฟี่อย่างชัดเจนในช่วงเวลานี้ เวลา 6 ปีที่ผ่านไปอาจจะทำให้ความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มพูนขึ้นจนน่าตกใจ การที่เขาสามารถประกาศตนเป็นเทพเจ้า และสร้างความหวาดกลัวได้ขนาดนี้ ย่อมแสดงว่าเขามีของดีซ่อนอยู่ และระดับพลังของเขานั้นไม่ใช่สิ่งที่ลูฟี่จะประมาทได้เลยแม้แต่นิดเดียว
หากเราลองวิเคราะห์ขีดจำกัดของลูฟี่ในตอนนี้ จะเห็นภาพได้ชัดเจน แม้ลูฟี่จะมีเกียร์ 5 และฮาคิราชันขั้นสูง ที่ทำให้เขาดูไร้เทียมทาน แต่เขาก็ยังต้องดิ้นรนอย่างหนักในขณะสู้กับไคโด และในภาคล่าสุดอย่าง Egghead ลูฟี่ได้ปะทะกับพลเรือเอกคิซารุ แม้เขาจะดูเหนือกว่าและคุมเกมได้ แต่ก็เห็นได้ชัดว่าลูฟี่ยังไม่ได้อยู่ในจุดสูงสุดของพลังที่แท้จริง เขายังมีข้อจำกัดเรื่องระยะเวลาการใช้งานและความเหนื่อยล้า ซึ่งเป็นจุดอ่อนสำคัญเมื่อต้องเจอกับศัตรูระดับท็อปอย่าง Shanks หรือหนวดดำ และแน่นอนว่ารวมถึงโลกิที่มีความแข็งแกร่งระดับปีศาจด้วย เมื่อนำระดับพลังของลูฟี่ไปเปรียบเทียบกับโลกิในตอนนี้ ข้อมูลจากย้อนอดีตใน Elbaf จะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้น โลกิได้โชว์ศักยภาพที่ทำให้ลูฟี่ดูด้อยลงไปถนัดตา วีรกรรมที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด คือการที่โลกิสามารถสังหารกษัตริย์ฮาราวได้ ทั้งที่ฮาราวมีสถานะเป็นผู้ที่เป็นอมตะ
นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของสเกลพลัง เพราะจนถึงตอนนี้มีเพียงโลกิเท่านั้นที่ได้รับการยืนยันว่าสามารถฆ่าสิ่งมีชีวิตที่เป็นอมตะได้ ซึ่งความสามารถนี้
อาจจะส่งผลกระทบไปถึงการต่อสู้กับท่านอิมในอนาคตทำให้เราสรุปได้เลยว่า
ณ เวลานี้โลกิมีความอันตรายและพลังโจมตีที่รุนแรงกว่าลูฟี่อย่างแน่นอน อาจมีบางคนสงสัยว่าโลกินับเป็นโจรสลัดด้วยหรือ คำตอบคือใช่อย่างไม่ต้องสงสัย ย้อนกลับไปเมื่อ 14 ปีก่อน หลังจากกษัตริย์ฮาราวสิ้นชีพที่ Elbaf โลกิได้ตัดสินใจออกทะเลพร้อมกับลูกเรือจำนวนหนึ่ง ที่เคยเป็นองครักษ์ผู้ภักดี ในเส้นทางแห่งการแก้แค้นและความทะเยอทะยาน เขาได้สร้างความโกลาหลไปทั่วท้องทะเลในฐานะโจรสลัด และนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาได้รับค่าหัวสูงถึง 2,600 ล้านเบรี ซึ่งถูกระบุว่าเป็นค่าหัวแบบพิเศษอีกด้วย การกระทำเยี่ยงคนนอกกฎหมายของเขาทำให้รัฐบาลโลกจัดเขาอยู่ในหมวดหมู่โจรสลัดอย่างเป็นทางการ ไม่ว่าใครจะมองเขาในมุมไหนก็ตาม
เมื่อกลับมามองที่ความห่างชั้นระหว่างลูฟี่และโลกิ
เราต้องยอมรับความจริงว่า การต่อสู้ในตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่คู่ที่สูสีนัก แม้ลูฟี่จะเป็นจักรพรรดิ
แต่โลกิอยู่ในระดับที่ถูกกล่าวขานว่า เหนือกว่าแม้กระทั่งร็อกส์ดีซีเบก
ในแง่ของศักยภาพบางอย่าง การที่ลูฟี่จะก้าวไปถึงระดับนั้นได้ เขาจำเป็นต้องขัดเกลาฮาคิให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ การกำจัดจุดอ่อนเรื่องระยะเวลาจำกัดของเกียร์ 5 ให้ได้ หากลูฟี่สามารถทำลายกำแพงเหล่านี้ลงได้ เมื่อนั้นเขาถึงจะพร้อมที่จะเผชิญหน้าและต่อกรกับโลกิได้อย่างสูสีสมศักดิ์ศรีว่าที่ราชาโจรสลัด สรุปได้อย่างชัดเจนว่า ลูฟี่จำเป็นต้องได้รับอัปเกรดพลังครั้งใหญ่อีกครั้ง ก่อนที่จะไปท้าทายตัวละครระดับท็อปอย่าง Shanks หรือโลกิได้อย่างเต็มที่ และภาคเอลบัฟนี้เองที่จะเป็นเวทีสำหรับการเติบโตครั้งสำคัญนั้น ตอนนี้หน้าที่ของพวกเราคือการเฝ้ารอและติดตามดูการพัฒนาของลูฟี่ ที่จะต้องรับมือทั้งกองทัพปีศาจและท่านอิมที่เริ่มเคลื่อนไหว สงครามในดินแดนนักรบแห่งนี้ จะเป็นเบ้าหลอมให้ลูฟี่แข็งแกร่งขึ้น ทั้งในแง่ของพลังใจและพลังกาย เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับศึกสุดท้ายที่แท้จริงที่กำลังรออยู่ปลายทาง เพื่อนๆคิดว่าลูฟี่จะงัดไม้ตายไหนมาสู้กับเทพเจ้าองค์นี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการผจญภัย และเรื่องราวสุด Exclusive จากโลก One Piece ครับ และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติม สามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ
ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ